เราอาจจะต้องพิจารณาเรื่องของการ work from home กันอีกครั้งหนึ่งนะจากสถานการณ์น้ำท่วมนี่แหละ
<chuckles> ดีมาก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวกรุงเทพนะคะคือเมื่อวานนี้ทางรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ทวิดากมลเวชค่ะเขาประชุมสถานการณ์น้ำท่วมกับนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถึงเรื่องแนวทางการจัดการน้ำท่วมของกทมบอกว่านายกเองต้องการให้ทางกทมเนี่ยนะคะรายงานสถานการณ์น้ำแล้วก็คันกั้นน้ำตรง
ครับ
บริเวณเจ้าพระยาเพราะว่าอาจจะมีน้ำเหนือที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ยนะคะเข้ามาที่เจ้าพระยามากขึ้นถ้าหากว่ามีฝนตกหนักนะคะกทมเองเนี่ยก็ต้องบริหารจัดการน้ำฝนที่อาจจะตกเพิ่มช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 7 เพราะว่าถ้าหากว่ายังไม่รีบพร่องน้ำที่มีอยู่ออกไปเมื่อน้ำเหนือเข้ามาแทรกก็อาจจะทำให้ รับมือได้ไม่ทันการนะคะตอนนี้เขาก็เลยขอความร่วมมือค่ะหลายๆหน่วยงานถ้า work from home ได้ก็ขอให้ work from home เห็นไหมคะกลับมาอีกแล้วนะคะ work from home แล้วถ้ากลับบ้านเร็วขึ้นได้ในช่วง
ครับ
3-5 วันนี้เนี่ยก็จะดีมากเลยคือเขาก็ยังอยู่ในช่วงเฝ้าระวังสถานการณ์คือกรุงเทพเนี่ยเวลาฝนตก ก็จะ มีปัญหา
อืม
เรื่องของรถติดแล้วฝนกรุงเทพไม่รู้เป็นไงชอบตกช่วงเราอยู่บนถนนทุกทีเลยไม่เช้าก็เย็นอ่ะ
ก็ช่วงเย็น <chuckles> ใช่ <chuckles> ครับ
เหมือนแกล้งกันเลยอ่ะ แล้วก็แบบมองฟ้าฝนบอกตกอีกแล้วไม่เป็นมิตรกับเราไม่ใจดีกับเราเลยฝนกรุงเทพนะคะเรื่องคันกั้นน้ำนะคะเนี่ยพอถึงบอกว่าอาจจะต้องกลับมาดูเรื่อง
เออ <chuckles>
work from home กันอีก
ซึ่ง
ซึ่ง
ผมเห็นด้วยนะเห็นด้วยฮะ
จะเห็นด้วยนะพี่เห็นด้วยนะ
ครับเพราะว่าถ้ารถออกมาน้อยลงการจราจรมันก็คล่องตัวคือเราอยากจะให้คนออกมาเฉพาะที่จำเป็นจริงๆ
ใช่ จริง
ที่แบบว่าไม่สามารถทำงานจากที่บ้านได้ไม่สามารถทำงานออนไลน์ได้แต่ผมเชื่อว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาสามารถปรับตัวได้ละเขาก็ทำงานออนไลน์กันเยอะขึ้นละก็ชินแล้วล่ะ
จริง ค่ะ
อะไรที่ไม่จำเป็นจะต้องเดินทางช่วงเวลาเนี้ยดีมาก
คือเริ่มเห็นทางแล้วจากเมื่อก่อนไม่เคยไงไม่เคยลอง
ใช่ ว่าทำงานยังไง
โควิดฝึกเรามา2 ปีเราเริ่มรู้แล้วเฮ้ยฉันทำงานที่บ้านได้นี่หว่าไม่จำเป็นต้องออกมาใช่ไหม
เพราะฉะนั้นขอความร่วมมือก็ถ้าหากว่าเป็นไปได้บริษัทไหนนะครับถ้าหากว่าพนักงานสามารถทำงานจากที่บ้านได้ก็ขอมันจะดีกับตัวองค์กรในภาพรวมด้วยแล้วก็ดีกับทุกๆคนดีต่อคนในสังคมด้วยครับ
ดีกับทุกคน ใช่ใช่ใช่